จะหมดไหมเย็นนี้ชามนี้ กินกับ ต้มจืดหรือผัดเนี่ย กินกับน้ำพริกได้ พริกน้ำปลาก็ได้ เอาความเผ็ดมาตัด นี่เป็นน้ำพริกปลาย่าง นี่เป็นพริกข่า พริกข่าแห้งๆเนี่ย ชาวบ้านเขาทำมาตั้งแต่สมัยโบราณ เวลาเดินทางไกลไปนาไปไร่ไปป่า ทำพริกข่า เนื้อย่างเนื้อทอด หมูปลา ย่างแห้งๆทอดแห้งๆไปกินในป่า ในไร่ในนามันไม่บูด เห็ดฟาง นึ่งหรือต้มก็ได้นะจ๊ะ เนี่ย กินกับน้ำพริกแบบนี้นะ ผักหน้าฝนซื้อมากินเลยค่ะ พริกข่า เผ็ดไม่มากหรอก เขาคั่วข่าจนแห้งแล้วมาโขลก กับพริกแห้งกับเกลือ